ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะในช่วงของคุยให้เคลียร์ครับจะมาคุยกับอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เกิดขึ้นนะครับกับชื่อโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะครับโครงการนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะฮะใครที่จะเหมาะเข้ามาเรียนรู้และประสบการณ์จากโครงการนี้วันนี้เราจะไปพูดคุยกันนะครับท่านแรกครับท่านเป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบโครงการนะฮะคณะพยาบาลศาสตร์ม.นเรศวรนะครับดร.ศิริกนก กลั่นขจรเช่นเดียวกันครับอาจารย์ผู้รับผิดชอบโครงการอีกหนึ่งท่านนะครับอาจารย์กิตติศักดิ์ คัมภีระซึ่งอาจารย์ทั้งสองท่านอยู่ในรายการกับเรากันแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
อาจารย์ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าโครงการนี้พอเราได้ยินชื่อเนี่ยเรารู้สึกเลยว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดี
มันจะต้องมีการเขาเรียกอัปเกรดไหมบัณฑิตพันธุ์ใหม่
คือเป็นพันธุ์ใหม่ไง
เออ
ถึงเป็นสิ่งที่ต้องเป็นสิ่งที่ใหม่เป็นสิ่งที่แบบตอบสนองความต้องการของสังคมของตลาดได้มากที่สุดด้วย
ถูกต้องนะฮะที่มาของโครงการเราเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะที่มาของโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นี้นะคะเราได้รับทุนสนับสนุนนะคะจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะในการดำเนินโครงการซึ่งในหลักสูตรนี้นะคะจะเป็นหลักสูตรธุรกิจอาหารสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุซึ่งในปีนี้นี่เราทำเป็นปีที่2แล้วนะคะก็คือเราเล็งเห็นนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุในมิติทางด้านอาหารนะคะ
ครับ
ว่าจะส่งผลให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับผู้เข้ารับการอบรมนะคะเราต้องการที่จะเสริมสมรรถนะนะคะ
อืม ครับ
สร้างกำลังคนนะคะให้อยู่ในระบบสำหรับอุตสาหกรรมในเรื่องของธุรกิจอาหารสุขภาพค่ะ
อืม
ซึ่งในหลักสูตรนี้นะคะเราก็ได้ดำเนินการนะคะไปเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะแล้วก็
ครับ
เสร็จสิ้นโครงการเมื่อเดือนกันยายนซึ่งเราได้3ผลิตภัณฑ์นะคะ
อือฮะ
จากหลักสูตรนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งก็ได้ประยุกต์นะคะใช้วัตถุดิบของจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็จะเป็นคุกกี้นิ่มกล้วยตากค่ะ
อืม ครับ
ลำดับต่อมานะคะจะเป็นโดนัทไร้แป้งที่เป็นสูตรกล้วยน้ำว้า
ครับ
แล้วก็เป็นพุดดิ้งนมถั่วเหลืองค่ะ
อืม
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราได้มาจากโครงการคนที่เข้ามารับความรู้ในโครงการนี้อย่างที่บอกไปว่าเราเน้นในเรื่องของผู้สูงอายุด้วยนะฮะเขามาจากไหนอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับ ผู้ที่จะเข้ามาร่วมกับงาน ในโครงการของเรานะครับคือเราเปิดโอกาสให้กับประชาชนทุกๆคนเลยที่ต้องการที่จะ
ครับ
upskill หรือว่าตัว reskill ของตัวเองก็แล้วแต่นะครับซึ่งโครงการของเราเนี่ยคือเราจัดมาต่อเนื่องนะครับเนาะว่า
อืม
เราเริ่มจากแรกๆเลยปีแรกบัณฑิตพันธุ์ใหม่เราจะทำเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุซึ่ง
ใช่
อะฮะ
จะดูผู้สูงอายุทุกกลุ่มเลยทั้งกลุ่มที่สุขภาพดีกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังแล้วก็กลุ่มที่ติดเตียงทีนี้พอมันจะมีโครงการใหม่ขึ้นมาเนี่ยเราอยากต่อยอดจากโครงการเดิมของเราเราก็เลยไปเน้นโฟกัสที่ตัวอาหารเลย
ครับ อืม อาหารเป็นยายาเป็นอาหาร แบบนี้ใช้
ถูกต้องใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราเวลาเราทำอาหารเราต้องทำให้เหมาะกับคนที่จะทาน
ถูกต้องเลยนะฮะอืม ครับ
อืม
อืม
เนาะซึ่งในผู้สูงอายุเนี่ยจะมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง
ครับครับ
ครับ
ที่เขาจะต้องเราจะต้อง concern ว่าเราจะต้องดูแลยังไงบ้าง
อา
อืม
ซึ่งตัวประชาชนที่จะเข้ามาเนี่ยเราเปิดโอกาสให้กับทุกเพศทุกวัยเลย
ครับ
อืมครับผม
ครับผม
ที่จริงเนี่ยจากความเข้าใจเลยก็คือคำว่าบัณฑิตพันธุ์ใหม่เราจะนึกถึงบัณฑิตที่เข้ามาเป็นแบบว่าตามเกณฑ์อายุเลยแสดงว่าเราก็เปิดโอกาสให้ทุกช่วงอายุ
ทุกช่วงอายุ
ที่ยังอยาก
อา
เลย
ศึกษา
ถูกต้อง
กับเรื่องราวนี้ได้เข้ามาแสดงว่าคนที่เข้ามาอยู่ในโครงการของเราเนี่ยมีอายุที่หลากหลายถูกต้องไหมครับอาจารย์
ค่ะมีอายุที่หลากหลายเลยค่ะเริ่มตั้งแต่ในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ครับ
ครับ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มผู้ใหญ่และที่สำคัญก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ
อืม
อืมๆ
ที่ยังมีความสนใจในเรื่องของการที่จะเสริมสร้างสมรรถนะขือง
อ ม
ครับ
ตนเองแล้วก็อาจจะเพิ่มรายได้นะคะ
ครับ
ครับ
ให้กับผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ
นี่
คือผมอยากให้เล่าบรรยากาศของการจัดการเรียนการสอนให้ฟังหน่อยครับว่าการที่ผู้สูงอายุเขาเข้ามาและเขามาเรียนรู้เนี่ยบางคนก็บอกว่าอุ๊ยกลัวว่าจะสอนยากหรือเปล่าและหน่วยงานเป็นมนเรศวรด้วยไงเป็นหน่วยงานคือเอาต้องบอกหนึ่งครับว่าผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้จบถึงระดับปริญญาตรีด้วยเนาะแต่มนเรศวรเนี่ยจัดโครงการแบบนี้บางทีเขากลัวไงโอ้โฮกลัวแบบเข้ามาแล้วจะเป็นจุดอ่อนของเขาไหมจะทำให้อาจารย์ที่เสียสละเวลามาสอนเนี่ยทำให้ลำบากใจมากขึ้นหรือเปล่าอยากให้เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยว่ามันสนุกอย่างไรบ้าง
เนาะน่าสนใจเลยเนี่ย ครับ ใช่ อืม ครับ
ครับผมก็ตัวโครงการของเราเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่อบรม 300 ชั่วโมงนะครับ75 ชั่วโมงเป็นภาคบรรยายนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมกลุ่มนะครับแล้วก็อีก
อืม
225 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเป็นการฝึกปฏิบัติทั้งหมดนะครับซึ่งอย่างที่ท่านพิธีกรพูดนะครับว่า
ครับ
ด้วยความหลากหลายของผู้เข้า
อาๆ
อืม
เรียนนะครับมีทั้งระดับวัยรุ่นแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับซึ่งก็มีหลายเลเวลของระดับการศึกษานะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะปรับตัวกิจกรรมให้เข้ากับ
ครับ อื ม
นักเรียนทุกๆคนให้มากที่สุดนะครับซึ่งเราอย่างที่บอกว่าเรามีความเข้มข้นในการเรียนเราไม่ได้ปล่อยผ่านนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย75
ครับ
ชั่วโมงที่เราเรียนเลคเชอร์ทุกคนต้องมีการสอบใน
โอ
ครับๆ
้
ภาคเลคเชอร์นะครับซึ่งเราต้องผ่านตามเกณฑ์
ครับ
60% นะครับเนาะที่เราสอบทั้งหมดแล้วก็มีการสอบรวบยอดด้วยนะครับซึ่งถ้าใครตก
อะฮะ ครับ
เราก็จะมีการติวเพิ่มให้
อืม
โอ
นะครับแล้วก็
้
ติวให้เพิ่มเป็นรายบุคคลด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีสมรรถนะในการที่จะ
ครับๆ
เข้าใจในบทเรียนแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่า
อา
ครับ
ทุกคนก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับพี่แนน
ค่ะ
เออเห็นว่ามันก็
ครับ
ครับผม
มีในเรื่องของการมานั่งประกอบอาหารกันแบบเป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะ
มีการทำงานกลุ่มเหมือนนักศึกษาเหมือนนิสิตปกติทั่วไปเลยนะฮะอย่างนี้เนี่ยในเรื่องของผลสำเร็จที่เราได้รับเห็นบอกว่ามีอยู่3ผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
ที่จริงมีเข้าตาอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ด้วยไหมครับจากที่แบบเราก็ได้เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แบบได้คิดได้อะไร ขึ้นมาแบบนี้
ใช่ค่ะ ก็จากรุ่นที่1นะคะ เราก็ได้พัฒนาสูตรอาหารสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุทั้ง 3 กลุ่มนะคะ
อืม
ครับ
กลุ่มผู้สูงอายุสุขภาพดีนะคะ
ครับ
กลุ่มผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง
อืม
ไขมันในเลือดสูงที่จะเจอได้บ่อยในผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่3ก็ค่ะ ก็คือจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุติดเตียงค่ะ เป็นพวกสูตรอาหารปั่นต่างๆเราก็ได้พัฒนาสูตรอาหารเหล่านี้ด้วยนะคะแต่พอในรุ่นที่2เนี่ยเราต้องการเจาะกลุ่มนะคะ
อื ม ครับ อืม
ในเรื่องของให้ก่อให้เกิดรายได้ แล้วก็ประกอบธุรกิจอาหารสุขภาพด้วยนะคะ
อื ม ครับ
เราก็เลยมีการพัฒนาสูตรนะคะ โดยสูตรนี้พัฒนาร่วมกับนักโภชนากร แล้วก็ทีมอาจารย์จากคณะพยาบาล
ครับ
ครับ
ศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยนะคะ ว่าจะต้องมีแคลอรี่เท่าไหร่ มีส่วนผสมที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะไปต่อยอดเป็นธุรกิจที่จะเสริมรายได้ให้กับผู้เข้ารับการอบรมหรือเครือข่ายองค์กรต่างๆได้ด้วย
ครับ อืม
อืม
ค่ะ
ครับผมก็แสดงว่าในตอนนี้เองเนี่ยไทยเราเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วเนาะ
ครับ อืม
ค่ะ
หลักสูตรที่เราพัฒนามาเนี่ยก็เหมาะนะฮะที่ไปต่อยอดได้และผู้สูงอายุเขามาเรียนรู้เองเนี่ยเขาก็เห็นคุณค่าของการประกอบธุรกิจด้านของอาหารณปัจจุบันนี้มีการไปต่อยอดมากน้อยขนาดไหนแล้วครับ
ค่ะ ก็ณตอนนี้นะคะ ก็เราได้3ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการที่ ทดลองนะคะ ในการที่จะทำบรรจุภัณฑ์นะคะแล้วก็คาดว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ
ครับ
เราอาจจะต้องมีการพัฒนาในช่องทางการจำหน่ายค่ะ
อื
อืม
ว่าเราจะจำหน่ายในช่องทางไหนบ้าง
ม
ทั้งทางออนไลน์นะคะแล้วก็อาจจะมีการจัดแสดงนิทรรศการ
ครับ
ครับ
ต่างๆ
ครับ
ด้านอาหารค่ะ
อือฮึ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยในมิติอีกมิติหนึ่งนะคะ ก็คือผู้เข้ารับการอบรม แล้วก็โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า แล้วก็สร้างสมรรถนะ
อา ครับ
ในด้านของอารมณ์ แล้วก็
อา
จิตสังคมด้วยค่ะ
เนาะการได้อยู่ร่วมกันนี่ถือว่าแบบเขามีการทำกิจกรรมกันเราเคยมีโอกาสไปที่โรงเรียนผู้สูงอายุเนาะความที่เขาไม่เครียดมันก็ทำให้เขาได้รู้สึกว่าสุขภาพจากภายในเขาดีมากยิ่งขึ้นอาจารย์ผมอยากจะขอถามด้วยในเรื่องของอาหารที่เป็นด้านสุขภาพอะหลายๆคนอาจจะมองว่าแบบว่าอาหารมันจะต้องรสชาติแบบไม่อร่อยเลย
ค่ะ
อืม
และยิ่งเป็นอาหารของผู้สูงอายุเองด้วยเนี่ยเราจำเป็นไหมที่จะต้องดึงในเรื่องของรสชาติเหล่านี้เนี่ยเพราะว่าบางคนเขาบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นคนที่ขี้เบื่อ
ครับ
อืม
คือจะต้องกินอะไรที่แบบเบื่อง่ายเนาะเดี๋ยวแบบกินอันนี้ปุ๊บโอ้เบื่อแล้วกินต่อไม่ได้แล้วอย่างงู้นอย่างงี้
เบื่อง่าย
บอกคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับก็คือตัวในหลักสูตรของเราเราจะเน้นเสมอว่าอาหารสุขภาพต้องอร่อยด้วยนะครับเนาะเพราะว่าเรามีการทำแล้วเราก็มีการชิมกันตลอดเวลาเนาะ
ครับอืม ครับ
ซึ่งตัววัตถุดิบที่เราจะใช้เนี่ยเราก็บอก นักเรียนนักศึกษาเราเสมอนะครับว่าเราจะต้องหาวัตถุดิบอะไรที่ทดแทนกันได้อย่างเช่นเขาจะทำสมมติว่าแกงเลียงนะครับเนาะ
อา
ว่า โทษทีอาจจะเป็นแกงกะทิอะไร
อืม
ครับ
บางอย่างนะครับเนาะแล้วก็ถ้าจะต้อง ถ้าอาหารสุขภาพเนี่ยเราอาจจะต้องลดการใช้กะทิลงนะ
ครับครับ
เราก็ให้นักเรียนได้ช่วยคิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราจะไม่ใช้กะทิเนี่ยเราใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมที่
อืม ครับ โอ้
มันสุขภาพดีสำหรับผู้สูงอายุนะครับ
อืม อา
ครับ
ซึ่งเราก็รสชาติเนี่ยยังไงก็ต้องออกมากลมกล่อมแล้วก็อร่อย
ครับผม
แต่ความอร่อยคือโซเดียมไงอาจารย์ยังไงฮะโซเดียมเนี่ยปกติเนี่ยในความรู้สึกเราคือเราต้องกินมันเนี่ยเพราะว่ามันอร่อยไง
อ๋อ <laughs>
ก็คือ
คือมันสามารถหาอะไรทดแทนได้ไหมครับ
ค่ะในส่วนนี้นะคะเราก็ได้มีการพัฒนาสูตรร่วมกับนักโภชนากรค่ะว่า
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าเราลดจำนวนปริมาณของโซเดียมลงลดเครื่องปรุงลงแต่ยังคงความอร่อยและสามารถที่จะจำหน่ายเพราะว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรธุรกิจอาหารสุขภาพนะคะ
อืม ครับอืม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงให้มีคนซื้อเพราะฉะนั้น
ผม อืม
อา
ต้องมีความอร่อยด้วยแต่ว่าเราจะ เขาเรียกอะไรมีการพัฒนาสูตรร่วมกันค่ะว่าอาจจะใช้สิ่งใดทดแทนอย่าง
ครับ
ครับ
เช่นถ้าไม่ใช้กะทิอาจจะใช้เป็น นมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยค่ะมา
อืม ครับ
อา
ทดแทนได้
อาครับผมก็ถือว่าน่าสนใจคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราตอนนี้เองเนี่ยหลายคนเขาสนใจอยากจะมาเป็นบัณฑิตพันธุ์ใหม่บ้างต้องมีการติดต่อ
ค่ะ
อืม
ทางไหนจะมีการเปิดอบรมอีกเมื่อไหร่อย่างไรบ้างครับ
ครับ
ครับผมก็สำหรับโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะครับ เราหวังว่านะครับว่ากระทรวงจะให้เราทำต่อในรุ่นที่3 นะครับถ้าสมมติว่ามีการทำต่อในรุ่นที่3เนี่ยยังไงข่าวประชาสัมพันธ์ก็
อืม
สามารถติดตามได้ทุกช่องทางออนไลน์ของคณะได้เลยนะครับทั้งเว็บไซต์ Facebook นะครับเนาะแล้วก็ Instagram นะครับเรามีทั้ง สามารถพิมพ์ไปในออนไลน์ได้เลยว่าคณะพยาบาลศาสตร์
ครับ
ครับ
มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับก็จะขึ้นข้อมูลที่ท่านอยากจะเข้าร่วมได้เลยนะครับ
อา อาครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ขอบพระคุณครับทั้งสองท่าน
ครับสวัสดี
กับโครงการ
เลยนะเรื่อง
ครับ
ขอบพระคุณค่
ดีๆนะโดยเฉพาะ
สวัสดีครับ
ะ
โครงการที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุนำไปต่อยอดกันได้ให้ผู้สูงอายุเนี่ยเขาเห็นคุณค่าในตนเองแล้วก็เป็นการรักษาสุขภาพไปในตัวด้วยเพื่อแบ่งเบาภาระคุณพยาบาลคุณหมอต่างๆในโรงพยาบาลด้วยอันนี้คือแก้ปัญหาถูกเลยนะ
ครับ ถูกต้อง
เพราะเขากลัวบัณฑิตของเขาที่ผลิตเป็นพยาบาลเนี่ยทำงาน
ครับผม
ใช่เลยครับ
หนักนะฮะก็มาอบรมผู้สูงอายุแบบนี้เลยดีกว่า <laughs>
โอ้ดีอะนะฮะ